ต้องให้เขาอ่ะเพราะว่าแรงงานที่นี่เขาเราจะให้เขาเลยแล้วพยาบาลเขาบอกไม่ให้เขาหรอ
โอเค
เดี๋ยวไปเช็คดูว่ามีกี่คนมีกี่คน
บอย ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง คุณอาครับ
ค่ะ อะไรจ๊ะ
คุณอาครับขอ
คุณแม่คะคุณแม่คะ
ขอขอขอจำนวนพนักงานได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
ทั้งหมดประมาณ
พนักพนักงานทั้งหมดเอ่อ
เอ๋ คือคือจริงๆงั้น
สามสิบแปดคนค่ะพนักงานทั้งหมด
สามสิบแปดนะครับ
แล้วคนไข้อยู่ประมาณยี่สิบ
แล้วก็และ แล้วก็คนไข้ประมาณยี่สิบ
อ่า
ค่ะผู้สูงอายุค่ะแล้วก็มีมีพนักงานรายวันประมาณสิบคน
เอ่อ
ก็ตีว่าสักเจ็ดสิบหรอหรือว่า
ประมาณนี้ค่ะ
พนักงาน
ได้นะ
ค่ะ
ประมาณนั้น แต่ว่าเป็นโพสต์ผู้ใหญ่นี่เอามาให้ก็ได้
พนักงาน ครับเอ่อพนักงานบางทีเท่าไหร่นะตัวเลข
เอาเอาเป็นตัวเลขกลมๆได้ไหมคะทั้งทั้งพนักงานรายวันและ full time ประมาณเกือบเจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบคนก็ได้ค่ะ
อ่ารวมมาเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็ แล้วที่ที่อยู่ที่นี่ครับที่อยู่ณเวลาเนี้ย
อ่าสอง
สองเก้าเก้า
อ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่คนที่อยู่ณตอนนี้
พนักงานที่อยู่ณตอนนี้เดี๋ยวนะคะ น้องน้อง สิบหก
ทั้ง
สิบหกสิบหกค่ะ สิบหกแล้วก็ออฟฟิศวันนี้หนึ่ง สี่
ของป้าสี่
ของป้าสี่แปดแล้วก็กายภาพสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืม อืมเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
พยาบาลหนึ่งสิบสองแล้วก็
สิบสองสิบสามสิบสี่
สามสิบสี่คนค่ะ
สิบห้าฝ้ายสิบห้าคน
รวมทั้งหมด
ไอ้ตู้พวกนั้นกลับแล้วเหรอโอเค
เป็นสามสิบเอ็ดคน
ค่ะ
ใช่ค่ะสามสิบเอ็ด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ใกล้ๆตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ไป ลองลอง
พนักงานทั้งหมดมีเจ็ดสิบคน แต่เวลาที่อยู่นะตอนนี้คือสามสิบเอ็ดคน
เท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ด
โอเค พยาบาล เขาถามไม่ให้เขาหรอเพราะอยู่นี่แรงงานพม่าเลยยังให้เขาเลยก็เลยโอเคเช็คมาแล้วสามสิบเอ็ดคน
ตอนนี้ก็เป็นร้อยสามสิบ
เดี๋ยวเช็คออร่ามั่งดีกว่าพนักงานออร่าดีกว่า
อ่ะเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ ถ้าบวกไปแล้วเนี่ยตอนนี้ร้อยสอง
โอเคร้อยสามสิบพอ
ไปทำงานต่อ
ร้อยสาม
ไปกลับบ้าน
แต่ให้ให้พยาบาลก็รอก่อนเอาตอนนี้หมด
โอเค
ไปสามสิบเท่าไหร่
สามหนึ่ง
สามสิบเอ็ดคน
ถ้าอยู่ถ้าอยู่เวลานี้นะ
ได้สิบเอ็ดคน
อยู่เวลานี้
ที่แจ้งสามสิบเองครับ
อ๋อพนักงาน
ครับ
ที่ที่ที่อยู่เวลานี้ที่อยู่เวลานี้ครับตอนนี้
น้องน้องมาให้ข้อมูล
เพราะว่าทั้งหมดอ่ะเจ็ดสิบคนเขาบอกเจ็ดสิบ
เออ จะอยู่ที่อยู่ที่สามสิบเนี่ย
อยู่นี่อยู่เวลานี้
เอออยู่ที่อยู่เวลานี้
เวลานี้เมื่อกี้เราบอก
เอาอยู่
สามสิบเอ็ด
เออเราอยู่แค่เวลานี้ครับครับครับ
เอาเวลานี้ก่อน
แล้วแต่สะดวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่สามสิบหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวมารวมมาแล้วนะประตูใหญ่
รอบที่สอง ร้อย
พี่เข้ามา
โอ้ย
เดินมาเลยเดินมาเลย
เดินมาเลยเดินมาเลยเอาละค่ะ
แรกใครมีกรรไกรตัดถุงให้เขาเลยครับ ทั้งหมดรถใครมีกรรไกรตัดถุงให้เขาเลยช่วยได้เยอะ ตัด cable tie ช่วยได้เยอะเลย
อ๋อจะได้ไปใส่ที่อื่น
ใช่ใช่ครับ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีคนเดินตัดให้พี่ ใครมีกรรไกรเดินตัดให้หน่อย โดงโดง มีกรรไกรเดินตัดเดินตัดตรงนี้เขาหน่อย
กรรไกรผมให้
โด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 ไหน กรรไกรมาเดินตัดนี้เขาหน่อย
น้องเอากรรไกรมาหน่อย
ไกรผมอ่ะ
กรรไกรมาสองอัน
เอานี่ไปเลยอ๋อไกลผมนะ
ตัดให้แล้วมาใส่ของได้เยอะครับ
ก็สำหรับผู้สูงอายุนะครับผม หรือใครมีข้างบงข้างบ้านอย่านำไปฝากนะครับเชิญได้เลยนะครับ ใช้ดีนะครับใช้ทนใช้นานนะครับใช้แล้วไหลออกข้างตลอดเลยนะครับเชิญทางนี้ครับผม
ฮะ <laughs> ชอบใจ
แพมเพิร์สสำหรับผู้ป่วยสูงอายุนะครับใครต้องการไปฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับผม แพมเพิร์สผู้สูงอายุนะครับ แม่ สนใจไหม
นะครับอนุมัติวันนี้คุณรออีก เดือนไม่รู้กว่าจะได้ถามว่าได้ไม่ได้แหละ
ใช่ มันนานทีจะมีคนรับ
อันนี้คือมาใช้อยู่เวลาไปไหนก็ใช้
อ่าดีแล้วเวลาไปไหน
มีโรคประจำตัว
อ่าเป็นพี่แบงค์วงแคทเลยนะโรคประจำตัว
เฮ้
ใช่
ยกไหวไหมเนี่ยแม่เอาไหมเอาเพิ่มคนชราไม่ไหวหนูจะได้เอาออก แหมพอรู้ว่าตัวเองไม่แก่นะเดินกิ้งเลย
<laughs>
มีไหมครับใครต้องการนำไปฝากผู้ป่วยติดเตียงนะครับหรือว่าคนแก่แถวแถวบ้านนะครับผม
จะออกไปรับจ้าง
เชิญได้นะครับสำหรับแพมเพิร์สสำหรับ
ทุกคนตก
ผู้สูงอายุครับผม
เจ๊งบางคนประกาศปิดกิจการถาวร
แพมเพิร์สผู้สูงอายุเชิญได้เลยจ้า
บางคนล้มละลายเพราะลงทุนไปกับสินค้าอะไรต่างๆ
ใครจะนำไปฝากนะครับใครจะนำไปฝากใครจะนำไปใส่เองนะครับผม
ต่างๆเหล่านี้มัน
แพมเพิร์สผู้สูงอายุเชิญทางนี้ได้เลยจ้า
แน่นอนอ่ะมัน มันคงเรียกร้องอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อบอกผู้สูงอายุเดินกิ้งหนีกันหมดเลยนะจ๊ะ
น่ารักไหมล่ะนะ
ยังไม่ทันอะไรเลย
เออ
มีลูกซะแล้ว
มัมกินข้าวแล้วไหมอ่ะ กินข้าวแล้วกินกับไปแล้วยัง กินกับหมูทอด กินกับหมูทอดนะ
เพื่อสำหรับผู้สูงอายุเดินทางนี้
กันไว้ตันไว้ตันไว้ก่อน
ไปตามแล้วไปตามแล้ว ไปตามแล้ว
ตัดแล้วตัดแล้ว ไม่ต้องไปตามผมไม่ตามแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
นี่ นี่นี่คนหาดใหญ่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
คนไหนสามจังหวัด
สามจังหวัดนู่นเลย
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนยะลา
ยะลา
ยะลัง
อำเภอ ยะ
อำเภอรามอ่ะ
รามัน
รามันอ๋อ
รามัน
สามจังหวัดนี่ต้องอยู่นู่นเยอะ
ตามที่เอส
ไม่ยอดอยู่ตอนนี้สามสิบเอ็ด
สามสาม
แต่ว่าลงมารับทีเดียวไม่ได้
แต่จริงๆจริงๆเจ็ดสิบ เอาสามสิบเอ็ด
ตอนนี้ลงลงมารับคนทีเดียวไม่ได้เพราะจะบัตรคิวที่ผมใช่ครับ
อ๋อทีเดียวไม่ได้เหรอ
สามจังหวัดอยู่ที่นู่นเยอะรามห้าสามมาเยอะ
อ๋อ เพราะว่าต้องดูแลคนไข้ใช่ไหม
รามคำแหงห้าสิบสามอ่ะ เคยไปเที่ยวกรุงเทพไหม
ลงมารับทีเดียวไม่ได้นะ
เคยไปเที่ยวกรุงเทพไหม ไม่เคยเลยเหรอ
อ๋อมีคนไข้อยู่
อ๋อเด็กๆ
เขาดูแลคนไข้อยู่ใช่ไหมเลยลงมาไม่ได้
เคยไปตั้งแต่เป็นรถมา
แล้วตอนนี้อ่ะ
ขี่รถมา แพ้น้ำได้เท่าไหร่
สิบสาม
ร้อยสาม
เออสาม
ร้อยสามใช่ไหมอ่ามาเอามาให้ผมสาม ผมจะได้ใส่นี้ให้มันเต็มห้าสิบ พี่ดึงไปสาม โอเค อยู่กับผมห้าสิบ
ไม่ไม่ไม่เขาถ่ายรูปครับถ่ายรูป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 
เปล่าเปล่าเปล่ากลัวไม่ใช่ของไงผมรับแจ้งมา
เออไม่ต้องตัดแล้วเด้อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แค่นี้ครับสามสี่คนนะครับ
นับเลยนับเลย
อ่า แต่ดีวิ่งล้อมมันร่วมที่ผมเก่งนะ
อ๋อ ไอ้ยอดไอ้ยอดร้อยสามนี่ไม่ได้ไม่ได้มีนี่
ไม่มีเงิน
โอเค
รอบแรกร้อยสิบแปด โอเคแล้ว เจ้าหน้าที่อ่ะสามสิบหนึ่งแต่เขาลงมารับไม่ได้เพราะเขาต้องดูแลผู้ที่เกี่ยว เจ้าที่ ผมก็จะไม่ต้องไปส่งบัตรคิวเขา ก็แล้วแต่ที่ ก็เรียกตัวแทนมารับเออรับคนหนึ่ง
เฮ้ย พี่โด เฮ้ยพี่โดง
ตัวแทนแค่คนเดียว ยอดสาม พี่ต้นครับ
เอ๊ะ ตกลงมันรอบแรกสามร้อยสิบแปดหรือร้อย
สามร้อยสิบแปด
สามร้อยสิบแปดโอเค
รอบสองไม่มีเงินร้อยสามสามร้อยสิบแปดมีเงิน
สำหรับผู้ใหญ่ไปฝากได้นะสำหรับผู้ป่วย
ไม่มีเงิน
เปิดเด็กเดินทางนี้จ้ะ เปิดสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะจ๊ะคนชรา ได้จ้ะ เอาไหมเอาไหม เอาไหม คุณต้นจ้ะ เฮ้ยนึกออกแล้วเหรอ
อ๋อผมว่าแล้วมาหลอกถามผมเมื่อกี้
<laughs>
มาหลอกถามผมไหมพ่อ
อยากให้ลงมา ลงมาดู มากกว่าการนั่งห้องแอร์แล้วรับการ
ที่ไหนคะ
รับการรายงาน
ควนลังคะ
มีประชากร บ้าน สมมตินะ หมู่เนี้ยสมมตินะสามร้อย แต่มีความอยู่แล้วเนี่ยประชากร นะครับ
เรายังไม่ไปไหนนะครับเรายังไม่ได้มีกลับนะครับ เรายังอยู่จังหวัดสงขลาอยู่นะครับ ที่นี่ก็คือตำบลควนลังนะครับ
พี่ชายและต้น
Well well
พี่ชายและต้น
well wellness
พี่ชายและต้นหน้าเหมือนกันเลย
จริงเหรอ
พี่หรือน้องชายและต้นหน้าเหมือนกับต้นเลย
ต้นไหน
ต้นปากกาไง
เอ้ยเขาลืมหรือเปล่า
เออ
เขาเขาลืมเรียกพี่หรือเปล่า
พี่ชาย
เออ Well wellness อยู่ที่ตำบลควนลังครับ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่ใส่ล่ะ นี่ครับ ถุงยังชีพ ของ กรุงสยามเครื่องดื่มครับ นี่ของกรุงสยามเครื่องดื่ม นี่
เขาก็อยู่ที่นี่กัน
นี่โอ้โหสงสัยกาแฟต้องล้นคอเลย โอ้โหรู้จริงรู้จริง โอ้โห โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
ขออนุญาตถ่ายหน้าป้ายนะลูก
เอาเลยครับคุณตรงนี้ครับตรงนี้ครับ นี่ เยี่ยมมาก
โอเคโอเคเอาด้วยกันไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ตะกี้นึกว่ารวมผู้ป่วยไปด้วยเลย
อ๋อ
เอาเฉพาะพยาบาล
เออ
น้ำใหม่น้ำใหม่เลยน้ำใหม่น้ำใหม่
แม่มาถ่ายรูปให้อ๋อโอเคแม่ชอบ
น้ำใหม่นับนี่นับนี่ เขา โด่งเลยครับ
ลงไหมผมบอกว่านับมาแล้วนับมาแล้ว
นับมาแล้วแต่เขากองกองทับเราออกมาเลยมันทำแล้วเราก็ยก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 
หน้าป้ายเวลหน้าป้ายหน้าป้ายบ้านหน้าป้ายบ้าน
คุณแม่สู้
คุณแม่คุณแม่สู้ๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรูปนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
พักผ่อนด้วย พ่อเปลี่ยนมากลับวันไหนคะ พ่อเปลี่ยนมากลับวันไหน
อาจจะวันนี้หรือวันนี้
น้ำมันไว้ทาเท้าไว้ทาแผลตุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำมันเทพทาโลนะคะ
ครับ หมู่บ้านคุรุสภา
ตรงที่เราไปกินกาแฟนั่งกินกาแฟ
เราเราแจกถุงยังชีพไปแล้ว อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวเอาขวดนมมาให้ด้วย
เก้า
สามสิบสามสิบ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดชุด
กลับไปสามถุง
สามหนึ่งแล้วประมาณ
นี่โอ้โหไม่งั้นกูยกมาอีกแน่นอนเลยนะกองนั่น
คุณแม่ว่า พอแล้วเพราะว่าคนที่เขาลำบากกว่านี้
ใช่เออไม่
ของให้อะไรไม่ไม่ต้อง
อ่ะ
ให้คนที่ลำบากดีกว่าให้คนที่ลำบากดีกว่านี้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องก็ได้
น้ำดื่มลงมาแล้วครับ
อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะอันนี้เออไม่ไม่ไม่ต้องอันนี้เอากลับเอากลับ
ไอ้เสร็จแล้ว แม่ผมก็ยกถุงกับพี่เนี่ย
เออเอากลับอันนี้เอากลับเพราะว่า
เอาไปให้ชาวบ้านดีกว่าครับ
เอาไอ้ครับมาเอากลับไป
เอากลับ
เอาพวกไข่เค็มมากลับไปด้วย เขามีกินอยู่หรือเปล่าเขาไม่กิน
มี
โรงงานปิดเขาไม่มีผลิตแค่น้ำ
ที่ที่พอดีคุณแม่บอกว่าเอาน้ำของเบอร์หนึ่ง
แล้วเด็กบอกว่าน้ำหมดโรงงานก็ไม่ผลิตแล้วส่งไปที่อยู่ข้างบนเขาดื่มเป็นขวดเพราะว่าไฟมันไม่มีน้ำไหล เลยขอแค่น้ำนะแต่นี้เอาไปให้คน
น้ำดื่มน้ำดื่ม
พี่บ้าน้ำดื่ม
อยู่ไหน
คนน่ะน้ำดื่ม
ปกติเป็นคนภาคเหนือไปพูดใต้
เอามาตั้งนี้ ไอ้ยา
อยู่สิบวันแล้วค่ะสิบวันแล้วชัดแล้วค่ะอย่างเงี้ยเหรอ สิบวันชัดแล้ว
สิบวันชับแล้ว
ชับแล้วชับเปลี่ยแล้วสิบวันก็
นั่นก็รออะไรอ่ะ
ข้างนอกเขาจะรอบอกแล้วก็ก็บอกเขาแล้วบอกว่า
ถ่ายไปแล้วรอบนึง
ถ่ายแล้ว ใช่พี่เขาแจกถ้ามีไอ้นั่นน่ะ
คุณคุณ คุณอาครับไปด้วยไหมครับ จะได้ถ่าย อ่ะเดี๋ยวขอมือถือ สักครู่
ไอ้บอกบอกเขายังว่าตัวแทนมารับอ่ะ เอาพยาบาลมาตัวแทนมารับห้าคน
พยาบาลมีอยู่คน
เอาห้าคนมามาเป็นตัวแทนรับรับ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอแนวตั้งนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
เมื่อไหร่เข้าแสดง
ปีหน้า
ปีหน้า ตอนนี้ยังกำกับอยู่เลย
คุณแม่รุ่นเจ็ดสิบแล้ว
อ๋อจะดูรุ่น อ๋อแม่เจ็ดสิบแล้วเหรอ ผมยังคิดว่ารุ่นเดียว สักหกสิบประมาณสิบสาม
เฮ้ยอะไรขนมนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนมผง แล้วเอาน้ำดื่ม น้ำดื่มคนไว้นี่เหรอ น้ำดื่มมาไปนู่น ฮะ ก็ขนไว้นี่
เอาไงประธานฝ่าย
เอา มีรถเข็นไหม ต้องอยู่สักชั้นหนึ่งเลย รถเข็นอะไรก็ได้เข็นไปตรงนู้นอาศัยน้ำเข็นไป อันนั้นก็ได้เอาน่ามาเลยมาเลยมาเลย ขนใส่เลยขนใส่เลย อันนั้นก็ได้นี่ แล้วยกลงได้เหรอ
มาใส่นะครับดันรถดำมาแล้วครับ
เอามา จะไปยกลงมาอ้อมมานิดนึงเออโห
เฮ้ยทำไมเราไม่เขียนตรงนี้
ที่ควรเนอะ เอาไป ยกไปตรงนู้นจะได้ถ่ายรูปเลยมีน้ำไหมเนี่ยมีน้ำไหมน้ำอยู่นะ บายท่านฟิตก็ไปนู้นเลย ส่งไปนู้นเลย เออไปเรา อัพ เออ
ได้ครับ สะดุดเลย อะไรใจผู้จัดการกูเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนรับเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนรับเลยตรงนั้นก็ได้
อย่าลองเลยอย่าลองเลย
ขึ้นไปแล้ว
แล้วมากี่คนลูก เอาคนละสองสามคนมารับแล้วก็เดี๋ยวไปแจกจ่ายกัน
เอาคนรับลงมาให้พี่หน่อยอีกสองท่านไหมมีไหมใส่ชุดอ่าใส่ชุดอ่าใส่ชุดนี้มาก็ได้ อีกสองคน
อ่านี่มาสองคนใช่ไหมแล้วอีกคนอ่ะเอามาสาม
อีกอ่าอีก
เรียกพยาบาลมา
ฮัลโหล อ้าวถึงไหนแล้วครับผม อ๋อโอเคโอเค
ทีมงานเรา แน่นอนสุด ไม่ต้องห่วงทีมงานเราแน่นอนสุด ไม่ขานี้เขายืนทำไมอ่ะ ไอ้ ไอ้ยาทำยังไง ไป
ที่ผมว่าเห็นรถเข็นอยู่แบบเนี้ย
ขอบพระคุณครับ
ตรงนี้เลยนี่
ไป
พลังงานเยอะกันมากเลยอ่ะ
อัพ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้หลับสบายแน่เลย
<laughs> ไป เอ๊ะ
ลิฟต์มีด้วยเหรอพี่
อ๋ออยากได้ลิฟต์หมายถึงลิฟต์ขึ้นไงไม่ต้องเดิน อืม
เหนื่อยไหมบางแปะ
เอาเลย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด อ่าสามสิบเอ็ดคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
สามสิบหนึ่ง
นี่ แล้วก็ถุงนี้กลับบ้านคนละถุงนะ
โอเค
ครับยินดีนะ
ขอบคุณขอบคุณ
อ่าอย่างน้อยก็ถือว่า เออเป็นค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้ที่กลับบ้าน ไปเติมน้ำมันนะ
ขอบคุณนะคะที่เติมน้ำมัน เดี๋ยว ขออนุญาตถ่ายรูป
อ่ะนั่งนั่งเดี๋ยวเอามือถือมา เอามือถือมา มือถือมือถือ มือถือใครสักคนโอเค
คุณแม่
อ่ะ ขอแนวนอนก่อนนะครับหนึ่งสองสาม ขอแนวตั้งนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ส่งให้เพื่อน โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณ มูลที่ร่วมกตัญญู แล้วก็ พี่ๆองค์กรต่างๆแล้วก็คุณครูที่ มอบทั้ง เงินมาให้พี่ท็อปนะครับ <coughs> แล้วก็บริจาคมาทางมูลนิธิร่วมกตัญญูครับไม่ว่าจะเป็น ช่อง Workpoint แล้วก็ทางน้องแพรวๆนะครับแล้วก็คุณ คุณครูด้วยนะครับ นี่ ขอขอบคุณสถานที่นะครับ Wellness นะครับ เป็น โรงพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุนะครับนี่ครับ ให้พื้นที่เรามา โอเค แล้วก็ ขอบคุณ ทางกรุงสยามเครื่องดื่มนะครับ นี่ถุงยังชีพห้าร้อยชุด น้องไต่ กับ เจ้านายจัดการให้แล้วครับผม ถึงมือชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยนะครับผมในพื้นที่ จังหวัดสงขลานะครับผม มีอยู่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ ถึงมือทุกๆท่านครับ โอเคครับ ไว้พบกันพรุ่งนี้นะครับภารกิจอีกภารกิจยัง มีอยู่ต่อครับ กราบขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ